ค่ะ สวัสดีค่ะ
หนาวมันจะเจ้าหนาวเนาะ
ทองยุ่น วันนี้ทองยุ่นอุดมค่ะ อยู่ตำบลวังท่าช้าง วันนี้ทองยุ่นจะพามาดูแปลงแตงกวาของพี่อะไรก็ไม่รู้ค่ะ อยู่บ้านนาสวนอ้อย อยู่สาราลำดวน
บ้านเนินบ้านเนิน
จังหวัดสระแก้ว ตามมาดูค่ะ
บ้านเนินสวนอ้อย
พี่คะเจ้าของสวนไหมคะเนี่ยพี่สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
พี่ชื่ออะไรคะไม่รู้บ้านนี้มันชื่อบ้านอะไรคะนี่
บ้านนี้บ้านเนินสวนอ้อยตำบลตะลามด่วนครับ
แตงพี่ปลูกมานานยังคะนี่
ได้มัน29 วันแล้วครับ
29 วัน
เพราะว่า
ได้ยินข่าวว่าพี่ใช้โสมแดงฉีดกี่ครั้งแล้วคะนี่
ครับ ฉีดสองหนนะครับ
แล้วผลลัพธ์ของพี่มันเป็นยังไงคะลูกดอก
รู้สึกว่าจะดีครับดีเพราะว่านี่มีติดแต่ตัวเมียเลยครับนี่ตัวผู้ไม่มีเลยนี่ตัวเมียทั้งนั้นเลยนี่
ตัวเมียคือติดลูกเลยใช่ไหม
อืม
แล้วก็
เราจะดูตัวผู้ตัวเมียยังไงคะพี่เนี่ย
ตัวผู้มันจะไม่มีลูกครับ เนี่ยตัวเมียครับนี่เพิ่งออกมาเนี่ยนี่ตัวเมียครับนี่
ดอกมันมีแต่ดอกแต่ไม่มีลูก อันนี้มันมีลูกออกมาเลย
อืม
ไม่มีตัวผู้เลยครับเนี่ย
อืม
มีแต่ตัวเมีย
อันนั้นนี่ใช่ไหมนี่ตัวเมียใช่ไหมเนี่ย
ครับตัวเมียนั่นเลย
อ๋อ
อ๋อเห็นพี่ผู้หญิงเพิ่นเด็ดใบเพื่ออะไรคะเนี่ยเด็ดใบ
มันใบไม่สมบูรณ์ครับเอาออกมันหนัก
อืม
มันจะยันตะข่ายมันจะไม่ขึ้น
ถ้าไม่เอาออกมันก็ยันตะข่าย ตรงนี้เราเอาออกมันก็โล่งแล้วมันก็ติดลูกดีลูกก็สวย
อืม
มันทำให้ลูกสวยไง
แต่ก่อนมันมีแต่ตัวผู้ตัวเมียไม่ค่อยมีว่างั้นเถอะ
ใช่
ครับ
ตั้งแต่ก่อนที่ไม่ได้ใช้โสมแดงฉีดอะนะ
มันตัวผู้เยอะกว่า
มันก็มีตัวผู้ผสม
อืม
แต่ตอนนี้มันไม่มี
ไหนไหนไหนดูที่ว่าโสมแดงตัวไหนที่ใช้
นี่ครับใช้ตัวนี้สองอย่างนี่ครับนี่
อ๋อ อืม
สองอย่าง
ใช้สองอย่างใช้
วิธีใช้ยังไงคะพี่
วิธีใช้ก็ผสมน้ำ20 ลิตรครับ
ต่อ
ใส่2 ช้อน
20 ซีซีหรือ20 ลิตร
20 ลิตรผสมน้ำ20 ลิตร
อืม
แค่นั้นเอง โอ้ฉีดได้นานกระปุกหนึ่งฉีดได้นาน
ฉีดมากี่ครั้งแล้วเนี่ย
ฉีด2 ครั้งนะครับแปลงนี้
ตั้งแต่กี่ใบ
ตั้งแต่ได้3 ใบครับ เนี่ย 3 ใบ
อืม
3-4 ใบแล้วฉีดอาทิตย์หนึ่งมันจะยาวขนาดนี้ครับ
โอ้โห นี่ถือว่างามมากเลยเนาะ
โตไวเนาะ
ยาวมาก ยาวมาก
แล้วใครเป็นผู้แนะนำเหรอครับเนี่ย
ไอ้อะไรทองยุ่นคนนี้ครับนี่
น้องยุ้ย น้อง
คนนี้เหรอ
ครับ
ย่นน้องอะไรล่ะ
โอ้
น้องยุ้ย
น้องยุ่นทองยุ่นใช่ไหม
ทองยุ่นแนะนำ
แนะนำกี่ครั้งนะถึงกล้าฉีดนะคะพี่
โอ้2-3 หนเหมือนกันล่ะ
อืมสองสามหน
<laughs> แล้ว
ไม่เปิดใจเลย
ได้ฉีดแล้วเป็นไงพี่ประทับใจไหม
ดีดีครับดีดีอยู่
ถ้า100 คะแนนให้กี่คะแนน
เอาไป99
โอ
ก็ยังดีขอบคุณค่ะ
้
แล้วพี่ถ้าคิดว่าจะให้แนะนำชาวสวนหรือพี่น้องเราที่อยู่ใกล้ๆอยากฉีดพี่จะแนะนำว่ายังไงมันสมควรฉีดไหมดีไหมคะยังไง
ใครยังไม่กล้าลองก็ เชิญลองเลยครับไอ้ฉีดโสมเนี่ยมันดี ว่ามันไม่มีสารเคมีไม่มีสารพิษ
อืม
มันดีแต่สุขภาพเรากินเข้าไปคนที่ซื้อไปกินก็ได้สุขภาพดีด้วย
อันนั้นสม
อันนี้ก็ใช่อันนี้ก็ดีเหมือนกันค่ะมันไม่มีสารเคมี
เพื่อสุขภาพอันนี้สมแดง
ให้คะแนนโสมแดงเท่าไหร่
100%
ให้เต็มร้อยเลยครับยานี่
โอ้โหเยี่ยมเลย
ครับ
อย่างนี้ต้อง
สมแดง
โสมแดง
สมแดง
สมแดงสมแดงอย่างเดียว
รู้จัก
รู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดี
ไม่รู้จนใครรู้จักเรา คนนั้นโชคดีอ้าว
โอ้ยขอบคุณมากค่ะ
เย้ ครับ
ตายจบแล้วละครดีจัง